ส่งงานอีกบ่อครับ น้ำแรง ถูกใจเจ้าของบ่อเลยครับ ดูด ยี่สิบ เมตรครับ ส่งมาประมาณ สี่สิบสี่ เมตรครับ กับปั๊มโจได เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ดี ซี ครับ รุ่นน้ำ สิบสาม คิว
มันเหลาเราอยู่กันนี้
ครับ แรงมากเลย แต่น้ำยังไม่ใส เพราะเพิ่งสูบครับ นะครับ นี่ครับ ครับ ครับแผงเราอยู่นู่นครับ ถูกใจเจ้าของบ่อมากเลยครับ ราคาไม่แพง จบ เก็บงานให้เรียบร้อยครับ โอ้ ไฟยังไม่เต็มที่ ครับ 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 ชุดแผง โมโนจิงโกะครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบเอ็ดนาทีครับ ครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ จบงานใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม นิวโซล่าเซลล์อำเภอภูหลวงครับ สวัสดีครับ